สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกับผมครับ TANET UBPATAM นะครับ วันนี้ กว่าจะได้ลงมือทำงานก็ประมาณ 10 โมงครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครับยังไม่ได้พักเที่ยงครับ เพราะงานเร่งครับ CAT320D ครับเมื่อเช้าก็ซ่อมสัก3 ชั่วโมงครับกว่าจะเสร็จก็ 10 โมงครับ แต่ความร้อนไม่ขึ้นครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับสำหรับเมื่อวานนี้ร้อนทั้งวันนะครับ พอร้อนแล้วก็หยุด พอเครื่องเย็นก็ตักนะครับ ก็ แค่นตักจนได้8 ชั่วโมงครับเมื่อวานนะครับ นี่ก็ซ่อมให้ดีแล้วก็ ทำงานต่อครับ ครึ่งวันไปแล้วยังไม่มีปัญหาครับ ที่ร้อนไม่ใช่อะไรนะครับ ร้อนเพราะว่า สายพานพัดลมมันฟรีนะครับ ระยะฟรีมันเยอะลูกรอกมันไม่ได้นะครับ เปลี่ยนหน้าวินมูเล่ใหม่ครับ วินมูเล่ พัดลมนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับ ทำงานได้ปกติครับ ก็รถไม่มีงวดครับ ก็ทำงานไป ซ่อมไปครับ ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ ถ้าอะไรถึงสักอย่างนะครับ รถเก่าขนาดไหนก็มีปัญหาครับ แต่สำหรับแคทดีนะครับคันนี้ถ้าทำสีใหม่นี่แจ่มนะครับ เพราะเนื้อเหล็กอะไรนี่มันเป็นสเปคญี่ปุ่นครับคันนี้นะครับ ไม่ใช่สเปคญี่ปุ่น ไม่ได้ตีกา Made in China นะครับ แต่ Cat D มานี่ Cat D2 มานี่ เป็น Made in China หมดแล้วครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายของ Japan นะครับ แต่ก่อนนี้ก็เป็น Cat B Cat C นี่ตระกูล Made in อเมริกานะครับ อเมริกา ค่าแรงมันแพงครับ ย้ายมาผลิตที่ญี่ปุ่น และสุดท้ายก็ ย้ายฐานผลิตที่จีนครับ เพราะว่ามันขนส่งสะดวกสบายนะครับ ลงเรือก็ใกล้ไทยนะครับ อเมริกามันไกลนะครับ กับญี่ปุ่นนะครับ ทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะครับ ย้ายฐานมาผลิตที่ Japan นะครับ Japan แผ่นดินใหญ่ครับ ซึ่งตอนนี้ จีนแผ่นดินใหญ่ก็ผลิตออกมาหลายยี่ห้อมากแล้วครับสำหรับรถขุดนะครับ มี ซูมไลออน มี XCMG นะครับซันนี่นะครับ หลายยี่ห้อครับ แล้วก็ซันเวิร์ดครับ งานนี้ครับ งาน clearing ต้นไม้ริมสระนะครับ ขยายพื้นที่ทำกินครับดีกว่าปล่อยรกร้างนะครับ ต้นไม้รอบสระนี่เยอะมากครับ ปล่อยปลาไว้ไม่ได้ครับ ปล่อยปลาไว้พวกมาช็อตเอาไปกินหมดครับ เพราะไม่มีเวลามาดูนะครับ หน้าแล้งก็น้ำไม่มีน้ำในสระนะครับ หน้าฝนน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีจอกแหน เขียวเลยครับ เขียวครึ้มเลยครับ จะวนมายันผมนั่งนี่แหละครับ เอาให้รอบสระเลยนะครับ เผื่อเอาแถบนี้ออกลงด้วยนะครับ หรือไม่เอาลงครับเพราะว่าเอาไว้กั้นน้ำครับมันเป็นคลองน้ำนะครับข้างหลังผมนะครับ เริ่มไม่เห็นตัวแมคโครแล้วครับ เคลียร์ลิ่งออกกันแล้วครับ โอ้ไม่ให้มันกินน้ำมันได้ไงครับรอบเดินเบายัง ลั่นขนาดนี้ครับ 2,000 รอบต่อนาทีครับ กับเครื่องยนต์ของแคทนะครับ ลากไม้เยอะครับ ลาก ต้นกระถินนะครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ